เพราะไอ้ระบอบนี้เนี่ยพอมีอะไรผิดพลาดหาคนอื่นรับผิดโยนคนอื่นหมดกูดีหมด พี่น้องรู้ไหมว่าเขาสร้างกันยังไงวัฒนธรรมที่เกาหลีกับญี่ปุ่น ตั้งแต่เด็ก ถ้าเด็กทำผิดทั้งพ่อแม่และครู จะให้เด็กเนี่ยเขียนลงในกระดาษ ว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองทำผิดอะไร แล้วเมื่อทำผิดแล้วไปกระทบกระเทือนคนอื่นอย่างไร และประการที่สาม ให้เด็กเขียนว่า แล้วต่อไปนี้จะมีหนทางแก้ไขอย่างไรเมื่อไม่ให้ผิดอีก มันบอกให้เด็กมองตัวเองมีความละอายและก็อยากจะแก้ไขปรับปรุงไม่ให้กระทบอย่างอื่น แต่ของเรา ถ้าหากว่าใครกระทำอะไรผิดพยายามหาแพะหาคนอื่นแล้วก็โยนให้มัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรื่องข้าว ผมเคยเป็นกรรมการนโยบายข้าวมาตั้งแต่ในอดีต ผมรู้ว่าประธานคือนายกรัฐมนตรี และมีรัฐมนตรีหลายคนที่อยู่ในคณะกรรมการนโยบายข้าว จะอ้างว่าไม่รับผิดชอบเป็นเรื่องของฝ่ายปฏิบัติการผมคิดว่ามันอ้างอย่างหน้าด้านๆที่ไม่มีความอายพี่น้อง แต่เมื่อเช้านี้ ผมได้ยินคุณวิทเยนสัมภาษณ์อดีตนายกคนหนึ่ง คืออดีตนายกอภิสิทธิ์ ผมได้ยินคุณถาม ว่าเมื่อสมัยที่นายกอภิสิทธิ์เป็นประธานกรรมการนโยบายข้าว คุณอภิสิทธิ์ ได้ติดตามตรวจสอบอย่างไร และคณะรัฐมนตรีเองต้องดูรายละเอียดติดตามและก็ตรวจสอบอย่างไรหรือไม่ หรือเพียงแค่กำหนดนโยบายผมแอบดูรายการคุณตอนเช้า เลยเอามาให้ดูนิดหนึ่งว่าในส่วนนี้อดีตนายกเขาตอบว่าอย่างไร จะได้เป็นบรรทัดฐานลองเปรียบเทียบกับนายกยิ่งลักษณ์ว่ามันจะโยนความผิดให้คนอื่นได้หรือไม่ไปดูกันเลยครับ
ในสมัยผมเนี่ย เช่นกรณีเรื่องข้าวเนี่ย
ครับ
นะมีปัญหา
ครับ
นะครับ ออกนโยบายไป
ครับ
นะเรื่องประกันรายได้เนี่ยไอ้จุดปัญหาจุดหนึ่งก็คือปัญหาการขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ครับ ครับ
การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมันอาจจะมีการขึ้นทะเบียนไม่ตรงกับความเป็นจริง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้ก็เริ่มมีผมก็จะถามในที่ประชุมว่า เป็นยังไงนะฮะโดยเฉพาะพอเริ่มทำรอบ2รอบ3เนี่ยพอคนรู้แล้วว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันมีผลต่อการได้เงิน
ครับ
นะฮะผมก็จะติดตามว่า มันเพิ่มขึ้นมันลดลงมากน้อยแค่ไหน
ครับ
พื้นที่ผิดปกติไหม
ครับ
ก็ไปหารือนะฮะมีคิดมาตรการเช่นเอาภาพถ่ายดาวเทียมมาดูสิ
ครับ
มากำหนดหลักเกณฑ์สินะภาพถ่ายดาวเทียมอาจจะไม่ละเอียดทั้งหมดก็อาจจะกำหนดหลักเกณฑ์กันว่าถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ย มันน่าจะมีเท่านี้ แต่ปรากฏว่า ของจริงที่ขึ้นทะเบียนมาเนี่ยมันมากกว่าแต่มันอาจจะมีอะไรฮะความคลาดเคลื่อน 5% 10% อนุโลมได้ไหม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเงี้ยผมก็ติดตามแล้วก็เป็นคนเสนอนะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงอย่างเช่นกระทรวงวิทยาศาสตร์ตอนนั้น
ครับ
นะว่าให้เอาภาพถ่ายดาวเทียมมานี่เป็นตัวอย่าง
ครับ
นะสองเนี่ยพอรู้มีประเด็นการทุจริตอย่างนี้ นะครับก็บอกว่า ต้องเอาจริงเอาจังนะแล้วก็ในที่สุดต่อมาเนี่ยก็มีคดีขึ้นศาล นะครับแล้วก็จนกระทั่งมีการลงโทษผมก็บอกให้ประชาสัมพันธ์นะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์นะว่ามีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นจะได้เป็นการปรามนี่คือตัวอย่างที่บอกว่าทุกโครงการเนี่ย มันต้องมีการติดตาม
ครับ
นะครับแล้วก็ถามว่าโอ้ยโครงการสมัยอื่นมันบริสุทธิ์ผมไม่ใช่มันมีปัญหามีการทุจริตแต่มันมีการขยับแก้ปัญหา นะครับหรือกรณีการระบายข้าวเช่นเดียวกันนะฮะผมก็มอบท่านรองไตรรงค์
ครับ
นะครับเพราะมีข่าวบางกรณีเนี่ย นะครับหรือบางช่วงเป็นรองกอบศักดิ์มีข่าวบางกรณีเนี่ยอย่างเช่นกรณีที่มีครั้งหนึ่งมีอ้างว่ามีบุคคลในกระทรวงพาณิชย์เข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
ก็แถมเอาเงินรู้สึกจะยสหรืออะไรต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเขียนเช็คอะไรก็พวกผมก็หยิบขึ้นมาเลยในครม. บอกอันนี้ไม่ได้นะบอกต้องไปสอบนะและคนที่เกี่ยวข้องน่าจะให้ออกไปก่อน
ครับ
นะครับหรือ บางสัญญาเนี่ยลองไปลงรับไปลองไปลงบอกว่าเนี่ยจะมาขอเปลี่ยนเงื่อนไข อย่างนี้ก็บางทีจะกลับมารายงานผมผมก็บอกเอาอย่างนี้นะอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนเงื่อนไขมีความผิดปกติเนี่ยอย่าไปยอมเอาละถามว่าสำเร็จ 100% หรือเปล่าเนี่ยมันมีใครกล้าไปยืนยันอย่างนั้นล่ะนะแต่ผมเล่าให้เห็นให้ฟังนะฮะว่านี่คือบทบาทที่ผมคิดว่าคนเป็น ประธานคนเป็นนายก ต้องทำและสามารถทำได้ นะและโจทย์ที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องไปตอบปปช.ก็แค่นี้ครับว่าตกลงเนี่ยระหว่างที่มันเกิดเรื่องราวต่างๆเนี่ย นะท่านทำอะไรก็แค่นั้น
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปตอบ
ครับในที่ประชุมครม.มีการรายงานจากข้าราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการขายข้าว G2G ไปแล้วเท่าไหร่อย่างไรสต็อกข้าวในมืออยู่มีอยู่สถานการณ์เป็นยังไง
นี่ฮะภาพรวมก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีแต่สมัยผมเนี่ย อย่าลืมว่าการประกันรายได้เนี่ยมันไม่ได้เอาข้าวมาเป็นของตัวเอง
ครับ
เพียงแต่เรามีปัญหาการระบายข้าวจากโครงการจำนำที่มันต่อเนื่องมา
ครับ
ในช่วงต้นของรัฐบาลที่แล้วเท่านั้นเองครับ
เพราะฉะนั้นครม.และนายกรัฐมนตรีรู้โดยตลอดว่ามีข้าวเหลืออยู่เท่าไหร่สถานการณ์การขายข้าวเป็นยังไง
คือจะมีการรายงานอยู่เป็นระยะระยะครับครับ
ครับอย่างนี้เนี่ยถามคำถามสุดท้ายว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยปฏิเสธได้ไหมครับว่าไม่รู้เรื่องการทุจริตไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องเป็นเพียงแค่คนที่
ถ้าบอกไม่รู้เลยเนี่ยผมว่าคงจะไม่มีใครเชื่อหรอก นะฮะประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่ารู้แล้วทำอะไรครับ
ครับ
สมเหตุสมผลไหม
พี่น้องฟังคลิปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย ถามพี่น้องว่า เชื่อยิ่งลักษณ์ไหมที่บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องการทุจริตเชื่อไหมครับ มันเป็นไปได้อย่างไรคนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวนั่งอยู่หัวโต๊ะเวลาประชุมครม.ทุกนัดเขาต้องมีการรายงานสถานการณ์ข้าวซึ่งเป็นสินค้าหลักของประเทศ แล้วเธอจะมุดหัวมาพูดว่าไม่รู้ได้อย่างไรใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่รู้ แต่พี่น้องรู้ไหม คนที่มีหน้าที่ อาสามาทำงานเพื่อแผ่นดิน มาแล้วปล่อยปละละเลย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ก็มีความผิด ไม่จำเป็นว่าต้องรู้และไม่แก้ไขการละเลยละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เพราะฉะนั้นยิ่งลักษณ์ โดนแน่และผมเชื่อด้วยซ้ำว่าความผิดเนี่ย มันต้องกล่าวหาไปถึงรัฐมนตรีด้วย เพราะคณะรัฐมนตรีจะบอกว่ากูก็ไม่รู้เรื่องตกลงพวกมึงเป็นรัฐบาลกันยังไงไม่รู้เรื่องกันหมดเลย ประเทศชาติสูญเสียไม่ใช่เพียงแค่เงินหลายแสนล้าน อย่างที่ผมบอกว่าเสียหายไปหลายแสนล้าน มันมีเดรัจฉานได้กิน แต่เราสูญเสียศักยภาพในการแข่งขัน เราสูญเสียระบบตลาดระบบการพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวของเราไป มันไม่มีใครรับผิดชอบเลยอย่างนั้นเหรอ พี่น้องครับ ที่ ศูนย์อนุรักษ์รวมสัตว์ทั้งหลายสอลส พยายามจะออกมาแถลงการ บอกว่าปปช.บางคนอาจจะมีอคติลำเอียง ผมจะบอกให้ว่า พูดด้วยใจจริงๆ ถ้าปปช.คนใด เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้วบอกว่ามันไม่ผิดนั่นละมีอคติและลำเอียงอย่างแท้จริง มันชัดเจนมากๆและพี่น้องเหมือนกับที่คุณวิทเยนบอก เรื่องนี้ ไม่ใช่สิ้นสุดแค่ปปช. ปปช.ชี้มูลความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วปปช.จะส่งศาลฎีกา ให้ตัดสินในเรื่องนี้ และในที่สุดผมมั่นใจว่า นางดอกงิ้วนางดอกไม้ได้จะต้องเข้าคุกเหมือนกับพี่ชายของมันอย่างแน่นอนพี่น้องครับ
เร็วๆนี้แล้วครับพี่น้อง อีกไม่กี่วันปปช.ชี้มูลความผิดเมื่อไหร่ ยิ่งลักษณ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ส่งเรื่องเข้าศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อีกไม่นานดำเนินการไต่สวนไปสุดท้ายจบลงที่คุกแน่ๆครับ แล้วเราจะตามไปถอนพิษเธอต่อในเรือนจำด้วยไหมครับ ไปตั้งเวทีถอนพิษให้เธอฟังหน้าเรือนจำเลยดีไหมครับ
และต่อไปที่เราเคย บอกว่าเราตะโกนว่ายิ่งลักษณ์ออกไปทักษิณติดคุก สงสัยว่าต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ทักษิณ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ